กูว่าไม่ฝันเพื่อน เอาปะล่ะ
เฮียอะไรล่ะ
เอาปะล่ะ กูว่ากูว่าไปบ้านซ้ายอย่างดีนะขวาลายซ้ายดีไง ไปดีๆหน่อยก็ดี
ไอ้ลงไปกูปะ
กูไปกับมึงอยู่แล้ว กูไปกับมึงเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวไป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 
ไปไหนอ่ะ ไอ้คีนคีนคีนไปไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเชื่อมันเชื่อมันเชื่อมันแล้วเล่นไกลๆหน่อยแล้วเดี๋ยวอ้อมกลับมาเดี๋ยวอ้อมกลับมา
ใช่เหรอวะเพื่อนกูว่าไม่ใช่นะเว้ย
เออเดี๋ยวอ้อมกลับมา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 
เอ้าเฮียแล้วกูบ้านไหนอะ ไอ้ที่กูไม่มีบ้านไอ้สัตว์
มันไม่ใช่บ้านเดียวกันหมดอ่ะ
อ้าวเฮียกูอยู่ด้านนอกเลย
เช็ดเป็ดแล้วทำไมกูมาคนเดียววะ
<laughs> ไม่ไม่มีไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคน
อานายนายที่ไม่มีกระสุนเจ็ดเค
ไม่ฮะแล้วมันไม่มีกระสุนได้ไงวะ
มันมีแม็กเดียวไง
มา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 เลย โอ้โห
กำลังไป โอ
เฮีย้เอ้ยคีนคีนลงมาชุบกูหน่อยคีนลงมาชุบกูหน่อย
ไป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 
คีนคีนกูเพื่อนกูกูอยู่ด้านหลัง
ต้องยิงเพื่อนต้องช่วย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 นี่ไงหมดแล้ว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 
กูอยู่ด้านหลังกูอยู่ด้านหลัง กูอยู่ด้านหลังมันมีอีก
หมดแล้วหมดแล้วดูแล้วดูแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลงมาเลยลงเลยลงเลยลง
รีบปั๊ม รีบปั๊มก่อนรีบปั๊มก่อน
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมันไหลมาแล้ว โชคดีนะไอ้เหี้ยมีตัวฮิวอ่ะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เฮ้ยมันยิงมันยิงแก๊สนี่
มาละมาละ ชิบหายแล้ว ครับโทษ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 ขอปั๊มก่อน ไม่ไหวดิ
กูยิงกูยิง cover อยู่
โอเค มันอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน ตัวนี้อยู่ตรงนี้ น็อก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 
สวย กูกันประตูให้อยู่
เฮ้ยโคตรอยากเล่นนานๆเลยวะ แล้วมึงนะ มึงไปเอามันก่อนไหมมันมันน่าจะชุบอยู่ปะ
ไหนวะชุบตรงไหน
มันบินอยู่มันบินอยู่กูได้ยินเสียง อุ้ยนัดเดียวไอ้เหี้ยนัดเดียว อุ้ยไอ้เหี้ยโหแล้วมาเจอพีพีพี Peacekeeper กูตายหาแน่นอน
ล้ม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 แบบ
ตัวอะไรลงมา
วาร์ปไปแล้วล้มพอดีอะ
กำลังไป
ไอ้ที่ทำไมมันอยู่บนหัววะ
อยากปั๊มก่อน มันบินได้ไงอุ้ย
เอ้ยไอ้คีนคีนหนึ่งคีนหนึ่งคีนหนึ่ง
อุ้ยสองตี้ คนละตี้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 
หนึ่งหนึ่งไอ้คีนหนึ่ง
คนละตี้คนละตี้เราคนละตี้คนละตี้มึงฟังกูสิ
เอาหนึ่งก่อน น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง ชุบกูก่อนไหมชุบกูก่อนไหมชุบกูก่อนไหม
สวยอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยจริงๆน่าจะชุบแล้วไปก่อน revive revive อะไร
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
ชุบมันก่อนเออ
ทำเฮียอะไรอะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ Lifeline มันชุบและไอสัตว์เดลิไวฟ์เดลิไวฟ์
coming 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 ตายห่าแล้วว่ะกูว่ากูว่าอย่างนี้แย่แล้วว่ะโดมถอยเถอะกูว่าพอแล้ว
ไอ้เหี้ยคือมันชุบช้าไปเว้ยกว่าจะมาชุบ
เออมันชุบชามชุบชามมันมัวแต่วิ่งอย่างเงี้ย เออใช่เหรอวะ
กูว่าไม่ใช่
เฮ้ยเจ้าอยู่เจ้าอยู่เจ้าอยู่เดี๋ยววิ่งมาแตะกูวิ่งมาแตะกูวิ่งมาแตะกู
ไอ้คินไอ้คิน แต่ละแต่ละโอ้โหโคตรทุเรศเลยเฮียกูเหลือกระสุนอยู่สามเม็ดเพื่อน
ไปสวยสวยไปเลย เออนะไว้
มันบวชอยู่ปะ ที่โคตรโชคดีเลยว่ะ ตอนนี้จะโชคดีทำไม
เฮ้ยแป๊บนึง มีมีกูมีอติกูมีอติ
โอ้โหแต่กูไม่มีกระสุน
เพื่อนไม่สวยว่ะ โหสวยว่ะ
ไหนวะ ยิงดาวตรงไหนไว้เฮีย
ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไหนปะเข้าไหนปะ
หมดตีหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
ล้ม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 
โอ้ยเฮียโดน
หมดหมดหมด ทำไมวะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ไวเลยนะไอ้พวกเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยหมดโคตรไวอ่ะไอ้สัตว์กูยิงตั้งนานของหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่เพื่อนแม่งเก่งจัดพวกพวกมึงเก่งมากกูเป็นสวะให้เอง
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีใครเก่งตอนนี้เราเราเล่นเป็นทีมเราเล่นเป็นทีม
เป็นเป็นทรีมเหรอเป็นทรีม
ที่เฮี้ยที่สุดคือกูได้กูได้
ทรีมมึงหนักนึง
charge rifle นี่เวน อาร์ไนกูร้อยสี่สิบสี่เมตร
ทำไมกูอ้วนแล้วมันวิ่งช้าจังวะ
มันมันวิ่งช้าก็กูบอกแล้วไอ้เฮียอ้วนแต่ไม่พิ้วอะไร
ฮะ ฮะฮะ แล้วกูจะยิงมันยังไงอะกูไม่มีปืนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้
มึงตลกกับกูปะเนี่ย
max อันไหนดีวะ tactical cooldown หรือ
กูต้องเล่นระยะใกล้มากเลยอะ
distance tactical cooldown เลย ชิลเพื่อนเรายังได้ยังไม่นี่มั้ง กูยังไม่เห็นใครเลย
มาเอาละเพื่อนมึงเอาละ
ไหนวะ someone out there
ว่าเห็นได้ไงวะ
เอ้ยเอ้ย
มึงแฮปปะเนี่ย
return
ผมปักไปปักไปไวจัด
return ที่อะไร return to Yami แล้วประเด็นคือกูเล่นสไนด้วยถ้าเกิดวิ่งเข้าไปนี่กูหน้าแหกแน่นอน แล้วอาร์ไนยิงไม่ค่อยโดนด้วย
กู bunny bunny hop กู bunny hop จัด
ไอ้เหี้ยวันนี้วันนี้กูยิงอาร์ไนทุเรศมากเลยไอ้เหี้ยกูพูดตามตรง
ถามกูยัง กูนี่ทุเรศที่สุดแล้วกูจะบอกให้ มาละเพื่อนยิงอุ้ยเฮียมันยิงสไลด์มา
Really close.
เสียงเฮียนะมันไม่ค่อยดีเลย ไปไหมไปข้างในไหม
Someone wandered into our safe space.
มันมีอยู่ใกล้เราตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มาละมาละ มาแล้วนะมาแล้วนะ
ไหนวะ
โอ้เพื่อนเรายิงโคตรแม่นเลยเฮียแม่งบ้าคลั่งชิป
อุ้ยเฮียกูลัด
สวยเลย
สควอตไว้ละหนึ่ง
แต่ว่ามันต้องมีอีกดินี่ไงเพื่อนมันยิงอยู่อยู่ไหนวะ
มีเพื่อนเรายิงอยู่ เอ้ยเพื่อนเราไม่ดันแสดงว่ามึงจะดันไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
เจอละ อันนู้นนะอยู่นี่หน้ามึง
สวย ไหน
หน้าอยู่นี่ยันหลันหน้ากูนี่แหละ ม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง
เฮ้ย
ขอถอยนะขอถอยนะ
ขวา กินขวา ไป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 ไหลไปไหลไปฮิวให้อยู่
กูกูไหลแล้วกูไหลแล้วกูกูไหลอยู่แล้วกูไหลอยู่แล้ว เฮ้ยอันนั้นอันนั้นปืนใครวะ
ปืนกูอันนี้ปืนกู ที่ยิง สายเข้าไอ้คิน
เฮ้ยถอยไหมถอยไหม
สายเข้า
เฉียบกูโดนแฟกกูโดนแฟก
วิ่งมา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 เราไหวเราไหว
ไปตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
เกาะม่วง
โดนตามเพื่อนไป
เกาะม่วง
โดนตามเพื่อนไปโดน
กูตามอยู่กูตามอยู่
อีแว็กทาวเวอร์โดนอีแว็กทาวเวอร์โดนอีแว็กทาวเวอร์
ใช่เหรอวะกูว่าใช่เหรอวะ
ไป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 ตามไปตามไปเชื่อกูนะไปแล้ว let's go
นี่กูยังไม่ตายเหรอวะเฮีย
ไปไหนวะ
เฮ้ยสวย ไม่รู้มันอ้อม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  อ้อมดักอ้อมดัก
ไม่ดีแล้วว่ะกูว่าไม่ดีแล้วว่ะ
มันอ้อมดักเฮ้ย ที่ทีมเราโคตรเก่ง
ไหนอะ
สัตว์ฉลาดจัดนี่ไง เล็งเล็งฝั่งนี้ไว้เล็งฝั่งนี้ไว้เล็งฝั่งนี้ไว้
จัดไปจัดไปจัดไปไป โหกล่องม่วงโคตรเยอะเฮ้ยมึงยิงทำไมวะ
นิ้วลั่นนิ้วลั่น
นี่
ใครเอากระเป๋าม่วงกูไปวะ
กู ไง สบายใจขึ้นปะ
เหี้ยไม่เลยไม่แม้แต่นิด
ไปไหนแล้ววะ
เอ้าเดี๋ยวนะทำไมไปไปมามากูกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมาอยู่ด้านหลังได้ไงวะ
ไปไหนแล้ววะมันมันเอามันมันเข้าประตูนี้มาแล้วมันมันเห็นว่าเราบินปุ๊บมันไปเลย มาดมมาตามมา
จะเป็นกูกูก็ไปไอ้สัส
ให้ไวนะดมให้ไวนะ
วิ่งเร็วสุดละ แล้วมึงไม่คิดจะแบบ กันหลังไว้หน่อยวะ
มันไม่มีแล้วไง
กูเดาว่า
บนนั้นบนนั้นดมดมบนนั้นดมเห็นปะเห็นปะ
ยิงอยู่
มันจะบินไปจริงเหรอวะเพื่อนเราไอ้เหี้ยมันไปจริงว่ะงั้นกูไปด้วย เฮ้ยโดนโดนซ้ายด้วยนะมีมีอยู่นี้เลย
ใช่เหรอเอาเฮียแล้วไปกันหมดเลย
อืม มาดิมาดิโดนมาเร็ว
กระโดดอยู่
ไอ้เหี้ยชนติดกูหล่นลงมาข้างล่าง
เฮียละ เพื่อนเราน่าจะเพื่อนเราน่าจะเก็บได้แล้ว
แล้วกูโดนกูโดนอยู่คนเดียวเลยทีนี้
ไหวเพื่อนไหว
I got trap
ไอ้คินคินเข้าถ้ำมาได้ปะคินเข้าถ้ำมาได้ปะ
มันอุ้ยโอ้โหโดนไม่ต้องละมันอยู่หน้ากูเลย โอ้โหเหี้ยมันบินมาใส่หน้ากูเลยอะ ยูชั่นเนี่ย
ล้ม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 
โอ้โหเหี้ยกูตายว่ะ
แก้แค้นให้ละเพื่อนแก้แค้นให้ละ
สวยสวยสวย
เราแบบกูมีกูมีกูมีที่ชุบตรงนี้เลย
อันนี้คือกูหล่นลงมาข้างล่างปุ๊บกูจบเลยคือกูโดดไม่ถึงตัวกูอ้วน
ตรงนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยโดมช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนเราไปไหนอะ
โดมช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนเราจะได้เพื่อนเราจะได้ช่วยหน่อย
เพื่อนไปทำอะไรอะ
โดมช่วยเพื่อนหน่อย โดมช่วยเพื่อนหน่อย
หมดแล้ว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 
ไม่ต้องละ ชุบเลยดม
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกูพกมาทั้งตัวเพราะงานนี้โดยเฉพาะ
ทำไมกูหล่นลงไปข้างล่างวะไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรเก่งอะ
แต่รู้สึกเหมือนเหมือนมีคนนะ ตัวใครตัวมันนะ
เฮ้ย damage damage ใครวะ damage ใครวะที่ฆ่าเจ็ดอะเพื่อนแน่เลยไม่ใช่กูหรอก
น่าน่าน่าจะไม่ใช่กูด้วย เสียงโคตรดัง
กูฆ่าหนึ่ง damage สามร้อย
ที่จะตัวใครตัวมันเลยอะ เพื่อนเราไปไหนวะ มึงขึ้นไปได้บนหรืออยู่ด้านล่าง
โอ้โหของหายหมดเลยว่ะ
เอานี้อันนี้ศพมึงเหรอเอาโทษไอ้เหี้ยโหกูว่ารู้ชิวเลย
เป็นศพกูไม่เป็นไรชิวๆเอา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 ที่ที่มีเอาที่ที่มี
อ่ะ เอาแบตไปเลยเพื่อนกูแบตกูมีเยอะมากแบตกูมีเก้าอัน ฝั่งนี้มีอีกสาม
เป่าไปไหนวะ
ตัวใครตัวมันนะ
เฮ้ย damage damage ใครวะ damage ใครวะที่ฆ่าเจ็ด เป่าไปไหนวะ ทำไมเก็บของได้น้อยลงวะ
กูไม่รู้ กูไม่รู้ กูไม่รู้กูไม่รู้ เฮียกูว่ากูว่ากูว่าทีมทีมฝั่งเขา
เอาจริงอะขำกูก็รู้แล้วไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดรู้แล้ว รับทราบรับทราบ
เวียนกันใช้
ถือว่าใครดีใครได้นะ
เวียนกันใช้เวียนกันใช้ ของของเวียนกันใช้เพื่อน ไอ้ยตีห้าละ
ไอ้เหี้ยไม่มี scope เพื่อนกูเล่นระยะไกลไม่ได้กูเล่นระยะไกล
เฮีย กู assist สี่เลยวะไอ้สัส
เฮียกู assist ศูนย์ฆ่าศูนย์กูทำเหี้ยไม่ได้กูเป็นตัวล่อ
ไอ้เฮียกูว่าในประตูนั้นแน่เลยอ่ะ
เมื่อไหร่ก็มานั้นละเพื่อนไปมาเล่นในบ้านกันเถอะกูจะได้มีประโยชน์
ไม่ที่ตัวมึงอยู่ด้านนอกมันก็มีประโยชน์เว้ย แบบมัน
มันมันมันได้แค่ควันครับควันเขียวเว้ย
มันสร้างความรำคาญได้
อืม
ขนาดเมื่อกี้
มันไม่เก่งอ่ะ
Yo, we should def check out that care package.
แต่มาเอากูก่อนเลยนะทำไมไม่รู้
เห็นเฮีย
สงสัยเหมือนกัน
เห็นอ้วน
เฮ้ยอยู่ข้างในปะ
กูได้ยินมันอยู่ด้านไหนมึง
ใช่ปะ
ความรู้สึก วาง
ยิงกันอยู่ด้วย มาเพื่อนยิงแล้ว เอาหนึ่งกูดักไอ้ประตู
เออมึงมึง เอ้ยมีคนโดนมีคนโดนอักสตาร์
สวย
ใครได้เปิดประตูให้หน่อยดิ
กูเอง ไม่ต้องแล้วเพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนมันยิงกันด้วย แครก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 
ตัวไหน
แครกแครก เฮ้ยโดนโดน
เฮ้ยเฮีย มึงปา
เฮ้ยมันมันมันจะชุบมันจะชุบ
กูซ้ำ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 แล้วกูซ้ำแล้วกูซ้ำแล้ว กูซ้ำแล้วเพื่อนกูซ้ำแล้วมึงเปิดเปิดปิดปิดทำเฮียอะไร
อันนั้นอันตีใคร
อันนี้ของมัน
น็อกน็อกน็อก สวย
เฮ้ยมีอีกมีอีกตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
nice โอ้ โอ้โอ้โอ้
ปาตีให้ปาตีให้ปาตีให้
มันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่อุ้ยกูโดนอุ้ย
ปาตีให้ปาตีให้ปาตีให้มาปั๊มได้มาปั๊มได้
โอเค ใช้ได้จริงเหรอวะ
ใช้ได้ใช้ได้มันกันได้มันกันได้
เฮ้ยมันโอ้โหปั๊มเร็วด้วยเหรอ
ปั๊มเร็ว
มาลงลงมา
สวยสวย
อยู่ไหนวะ มันดาวที่ไหนอะ
มันมันดาวหน้ากู มันอยู่ฝั่งเนี้ย
ไม่เป็นไรไปกันเลย สองสามที่เราเป็นสองคน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดมยิ้วกันดมยิ้วกันดมยิ้วกัน
กูต้องฮิวก่อนวะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูกับเพื่อนช่วยกัน
ไหวเหรอ
ได้ได้ได้เชื่อกู อุ้ยระเบิดใครวะ
เพื่อนเราโดน
ตายปะไม่ตาย ลบ
สวย
หมดหมดหมด
กูชุบเพื่อนอยู่ ที่สุดท้ายที่ไหน
มาติมีใครอยากเล่นมาติปะ
ที่สองแล้วที่สองแล้ว
เฮ้ยกระสุนไม่จะพอ เฮ้ยชนะครั้งแรกของซีซั่นปะวะเพื่อน
ของกูครั้งที่สามวะ ที่เพื่อนเล่นโคตรดีเลยสัตว์
ไอ้เพื่อนมันโคตรคลั่งไง damage ไม่สี่พันแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสองหมื่นแล้วมั้งไอ้เหี้ยเยอะขนาดนี้ ยิงเหี้ยอะไรโหดขนาดนั้น
ยังไม่เห็นศัตรูเลยอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูเข้าใจว่าไอ้เหี้ยกูเข้าใจว่ามันไอ้นี่ไอ้นี่ปะ มันเป็นตัวเศษปะ
ไปไปเล่นนี้ไปเล่นนี้ไหมไปเล่นนี้ไหมเล่นในบ้าน
ไปดิ เคเบิลได้ปะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยิงใครยิง
บนบ้านนี้
โอเค
เพื่อนเราขึ้นด้านบนละ
เพื่อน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 เรายิงอะอยู่ไหนวะ รู้ปะ
อ๋อไอ้นี่ตัวเดิมไอ้ไอ้ตัวนี้ไง เรียบร้อยไอ้นี่ตัวเดิมไอ้ตัวนี้ตั้งแต่แรกเลยอะ ชนะว่ะ เอาแล้วกูกดไม่ได้อะ กดที่อะไรไม่ได้เลยแต่สวยจัด
เหี้ยเพื่อนแม่งโคตรของจริงเพื่อนแม่งของจริงไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งของจริงสัส
เยี่ยโชคดีกูเล่น Lifeline เนี่ยไอสัตว์กูตัดสินใจดีสัตว์
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูกูไม่ต้องทำอะไรเลยกู control อย่างเดียวกูปาปาแก๊สปาแก๊ส
เฮีย เฮีย โหสามพัน damage
เพื่อน damage สามพัน
เฮียอะไรเยอะแยะเนี่ยสัตว์กูแล้วกูชุบเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย
I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody.